ยาเพียแคม ทำใจพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต C&E เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับการแข่งขันชิงแชมป์ประจำเทอม 3 ปีที่ 2 รอบเมดเล่ผ่านไปสำหรับช่วงที่แล้วกับโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจังหวัดนครปฐมซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่ที่
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆดัง
9.3 คะแนนและในตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองซึ่งมีคะแนนสะสม
สวยนี่นาน้อง เหมือนกับคนแฟน
9.4 คะแนนครับ โดยวันนี้พวกเขาจะมาด้วยบทเพลงคาถามหานิยม กระท่อมทองกวาว ไอ้หนุ่มเครื่องไฟครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับบทเพลงเมดเล่จากโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองค่ะ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปล ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ลมโชยชิวปลิวกิ่งไม้ไว้สั่นดุจดังเสียงรำพันให้ชวนฝันปรารม เอื้องดอกน้อยลอยกลิ่นตามสายลม อบอวนหวนชวนดมชื่นอ รมณ์ไม่ไหว ลม พัด ร่วง หอมชื่นสวงกลีบร่วงกระจาย ชอบพยอมกลิ่นหอมอยู่ไม่คลายกลิ่นนี้พี่ไม่เคยนายชวนฝันไฟ ถึงสาว เจียมใจเนาะคนเครื่องไฟรับจ้างเดินทางรับงานที่จ้างใกล้ไกล งานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่เต็มใจมุ่งไปรับใช้ทุกงานราคาพอต่อรองกันได้ บางรายก็มาเรียกใช้ไว้หวานให้เพราะเป็นดีเจชาวบ้านชื่นบานเมื่อท่านได้ฟังเพลงด้วย ขอมอบเพลงนี้ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้า อ่อน น้องอุบลคนสวยฝีมือแกงป่า ของน้าสำรวย ลูกสาวก็สวยแกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย
โอ้โห หนักใจแทนกรรมการซะจริงเอ่ย
โอ้ลำบากยากเข็นทำดีทั้งสองโรงเรียนทีเดียว
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพลบุญจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องแจ็คอายุ 12 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองครับ
ครับแจ็คครับสัปดาห์ที่แล้วคะแนนเรานำอยู่รู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจอยู่ครับแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าโรงเรียนนั้นก็ร้องเพราะเหมือนกันนะครับ
มาที่ครูบาอาจารย์ดีกว่าค่ะคุณฝนคะ
ให้วิชาน้องอีกสักหน่อยค่ะวันนี้
ค่ะในเรื่องของการร้องนะคะอันนี้เป็นรอบเมดเล่เลยอาจจะ รวดเดียวอาจจะยาวอาจจะต้องใช้พละกำลังมากขึ้น แต่พี่ฝนถือว่าทำได้ดีแล้วเพลงที่เลือกมาเนี่ยก็ ไม่ถึงกับยากจนเกินไป แต่พี่ฝนถือว่าเราเลือกมาแบบเหมาะกับตัวเรานะคะทำได้ดี มีนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่างเช่นตอนจบ เพลงคาถานะคะ คือที่น้องแจ็คร้องนี่มันเหมือนมันยังไม่จบ คือน้องแจ็คจะผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา เหมือนมันยังไม่จบณที่นี้คือมันเป็นเมดเล่มันต้องตัด แต่ถือว่าวันนี้ ปวดหัวพอสมควรนะคะ เอาเป็นว่าลงคะแนนยังไงก็ขอให้โชคดีทั้งสองโรงเรียนเลยก็แล้วกันค่ะ
มาที่ครูเบิร์ตแล้วค่ะครูเบิร์ตค่ะ
เหนื่อย
ครับสำหรับ
เป็นยังไงบ้างคะ
โรงเรียนนี้นะครับเรื่องเครื่องแต่งกายก่อนก็ สวยครับสีชมพูเข้ากับสีเทาสวยงามแล้วจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนชุดก็ตอบโจทย์ได้หมดเลยใน3เพลงนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเทคนิคการเต้นเขาเพลงนี้มาสัปดาห์นี้เต้นละเอียดนะครับแล้วก็มีเทคนิคซ่อนอยู่นั้นเยอะเลยเทคนิคแรกคือการยืดหดกล้ามเนื้อของ contemporary นะครับ เทคนิคระดับเนี้ยสูง ระดับมัธยมเลยครับเป็นมัธยมปลายด้วยซ้ำเกือบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย คือยืดกล้ามเนื้อแล้วยืดออกมาเนี่ยนะครับหลายๆชุดเลยแล้วก็มีช่วงเอื้อมมือเอื้อมอะไรเนี่ยมันเป็นเทคนิคท่าเต้นอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นแต่นิดนึงเองนิดนึงเองลูกนะครับแดนเซอร์ต้องระวังให้สมวัยนะครับบางทีเวลาเราแสดงเนี่ยเราอย่าเป็นตัวคนอื่นหรือไปจำภาพคนอื่นเราสนุกในการเต้นเราสนุกของเราเราไม่จำเป็นต้องคิดภาพให้มันสนุกเกินแล้วคนดูจะจับได้ว่าเราแกล้งสนุกนะครับ แต่โดยรวมคือเก่งเต้นและดีประทับใจสมกับที่กลับมาใหม่เนี่ยครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะขอเชิญโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศขึ้นบนเวทีค่ะ
เชิญมาทางนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นคะแนนกันนะคะ
เลย ตอนนี้ผลคะแนนอยู่กับมือผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน่าตื่นเต้นทีเดียวเพราะน้องทั้งสองโรงเรียนนั้นถือว่าทำได้ดีที่สุด เราจะประกาศโรงเรียนที่ได้เป็นแชมป์ ประจำเทอม3ปีที่2ได้แก่ โรงเรียน เทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองครับ และแล้วน้องแจ็คเขาก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนรองแชมป์นั่นก็คือ นะฮะโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับสุนทรอุทิศได้เป็นรองแชมป์ไปโอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกใบเฟิร์นจ๊ะ
ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงวันนี้หนูจะแพ้รอบหน้าหนูไม่แพ้แน่นอนค่ะ
ยังคงสู้ยังคง สู้ ท้ายมาถึงความรู้สึกของแจ็คค่ะวันนี้เราคว้าแชมป์สำเร็จรักษาแชมป์ได้แล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะวันนี้พวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ครับแล้วตัวแจ็คนี่มีใครมาเชียร์บ้างเอ่ย
คุณพ่อคุณแม่ผอ.ครับ
วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากครูวิไลพนมค่ะอุปนายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย2สมัยนะคะมามอบรางวัลให้กับน้องๆค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับมอบถ้วยประจำเทอมเลย
สวัสดีค่ะคุณวิไลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญครูกล่าวอะไรให้กำลังใจน้องๆในวันนี้สักหน่อยค่ะ
สมาคม นักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยนะครับในฐานะผมเป็นอุปนายกสมาคมเนี่ยขอชื่นชมกับเยาวชนในพศนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มอบถ้วยกันเลย
และแชมป์ประจำเทอม3ปีที่2ได้แก่โรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองค่ะยินดีด้วยค่ะ
ครับ
รักษาแชมป์ไปได้นะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆและน้องๆนะคะยังได้รับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลตนะคะ 50,000 บาทค่ะ
และสำหรับรองชนะเลิศนะคะโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจากจังหวัดนครปฐมนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทค่ะ
และชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับก็มอบให้กับโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง4ชุดด้วยกัน
โอ้
แตะไว้เดี๋ยว
แตะไว้ อานนท์เอากลับไป
ฝากไว้กับอาคนบ้านเดียวกันไม่โกหก
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมอบพิเศษเลยนะคะสำหรับโรงเรียนที่เป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ประถมคอนเทสต์นะคะจะได้รับทุนการศึกษาจากคุณตันภาสกรนาทีเพิ่มอีก1เท่านะคะโดยโรงเรียนที่ชนะนะคะรับเพิ่มอีก
ยังค่ะ
50,000 บาทเป็น 100,000 บาทส่วนรองแชมป์นะคะจะได้รับเพิ่มอีก 20,000 บาทเป็น 40,000 บาทค่ะ
โอ้ขอเชิญเลยคร
ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็อยู่ตรงันี้แล้วนะคะเชิญคุณตันภาสกรนาทีค่
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
เชิญคุณ
สวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญค่ะคุณตันค่ะ
ตันค่ะตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
อีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ข้างเด็กเลยค่ะ
ครับก็ สำหรับผมนะครับผมเห็นความพยายามของน้องๆทุกคนลูกๆทุกคนเลยงั้นขออนุญาตให้ทั้งคู่ คนละ50,000ได้ไหมครับ
อ้าวได้ค่ะ
เอาได้ดิคะ เอาไปเลยค่ะ
คุณตันมอบไปก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ย
งั้นรับพร้อมกันเลย
ค่ะ
เขาได้ไปเที่ยวทะเลที่ปรานบุรีที่โรงแรมผมที่
ค่ะ
ครับ
วิลล่ามาล็อก
ค่ะ
ถ้าผมเพิ่งมาเห็นพอดีผมไม่ได้ไปผมเห็นรูปแล้วผมรู้สึกว่าลูกๆทุกคนมีความสุขมากเลย
ครับ
ผมอยากให้กลุ่มนี้ทั้งสองกลุ่มเลยมีความสุขเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนกันงั้นขออนุญาตให้ทั้งกลุ่มไปเที่ยวทะเลพร้อมค่าใช้จ่ายทุกอย่างผมบอกให้อีกครั้งหนึ่ง
เที่ยวทะเล กินฟรีพักฟรีค่าใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งเอาปรบมือให้
ฟรีทุกอย่าง
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์และรองแชมป์ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ประจำเทอม 3 ปีที่ 2 กันด้วยนะครับและในสัปดาห์หน้าความสนุกแบบนี้จะกลับมาอีกกับเทอมใหม่ในเทอม 4 ปีที่ 2 พลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับ